สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังคงอยู่กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ก็ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใดนะคะ หรืออยู่ในพื้นที่ใดเราก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ร่วมกับวัดและชาวบ้านโพนยางคำ มอบเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ครอบครัวนะคะ ที่ประสบเหตุอัคคีภัย กันที่ตำบลโนนหอม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ และภารกิจต่อไปของเรานะคะ จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลปฏิบัติงานสนาม ในโครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการลงแขกเกี่ยวข้าว ในแปลงสาธิตการปลูกข้าว พื้นที่โคกหนองนาโมเดล โดยร่วมกับราษฎรในชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ทั้งนี้ก็ยังเป็นการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ให้สามารถเพิ่มรายได้ในครอบครัวได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหัวรอ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ขอให้ทุกๆท่าน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และอีกหนึ่งสิ่งเลยก็คือแพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก ทุกๆทาง ทุกๆครั้งนะคะ ที่เราเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ